สวัสดียามเช้าค่ะวันนี้เราจะออกเดินทางกันแต่เช้าตรู่เลยนะคะเพื่อที่จะไปส่งนักเรียนนะคะเข้าประกวด To be Number One Idol ระดับประเทศกันค่ะวันนี้เราอยู่กับ To be Number One Idol จังหวัดระนองนะคะตัวแทนภาคใต้จะไปแข่งระดับประเทศนะคะก็คุณแม่ สวัสดีค่ะ โอเคพร้อมหรือยังคะพร้อมยังลูก
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วอ่ะถ้าอย่างนั้นคุณแม่ก็พร้อมค่ะ
<laughs> ตื่นตั้งแต่ตีห้าเลยครับ
ตื่นตั้งแต่ตีห้าอ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปเลยนะคะเราจะเริ่มเดินทางจากสสจระนองนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองนะคะไปที่เดอะพายรีสอร์ทแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแวะพักที่กรุงเทพหนึ่งคืนนะคะเราไปดูกันค่ะ แวะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ <laughs> เอาแต่ที่ใส่พรุ่งนี้ลงลูก อ่า นี่ เอ็น หก Good night ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะเจ็ดโมงนะคะ ก็คือ ห้องพักของ ตอนนี้ให้น้องมิกกับคุณแม่ไปพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ วันนี้เดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวแล้วก็ไปรายงานตัวกันนะคะ พร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่าพร้อมนะคะ โอเค
ยืดแข้งยืดขาแล้ว
ยืดแข้งยืดขารอแล้ว อ่าเดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนแล้วก็รายงานตัวนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปรายงานตัวแล้วนะคะ พร้อมนะครับ ส่งเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีตอนงานแถลงข่าวนะคะ เดี๋ยวให้น้องให้น้องมิกไปรายงานตัวแล้วก็ไปฝึกซ้อมก่อน อ่ะไปเลยลูกไป ไปครับ K ค่ะ เค สอง โอเค เราค่อยเจอกันที่งานแถลงข่าวบัตรประชาชนเก็บไหมลูก อ่าเก็บเลยโอเค ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเตรียมตัวนะคะเพื่อที่จะมางานแถลงข่าวนะคะตรวจ อะไรนะตรวจเข้าขาเข้านี่ก็จะต้องตรวจแบบว่าวัคซีนนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เอ่อตรวจโควิดเอ่อนะคะด้านบน เมื่อกี้เราตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเอกสารมาเรียบร้อยแล้วนะคะหลักฐานยืนยันเข้าได้เข้างานได้แต่เราไปรอก่อน อ่านี่ก็จะเป็นแผนผังที่นั่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไอดอลสิบสองคนนั่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะหาจังหวัดระนองนะคะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนนี่คือจังหวัดที่ ผ่านเข้ารอบก็ไม่ใช่ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนาะมีแค่แบบบางจังหวัดนะคะ อ่าระนองอยู่ตรงนี้นี่นี่ค่ะจังหวัดระนอง อ่า อ่ากองเชียร์เดี๋ยวกองเชียร์เติมพลังกันก่อนนะคะ กองเชียร์เติมพลังกันก่อนนะคะ เรามาดูค่ะนี่นี่ อยู่ไหนเอ่ยมีรูปไหมนี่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 อ่า ที ไอ ศูนย์สามนะคะอย่าลืมเชียร์กันด้วยนะคะ นี่นะคะ ที ไอ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นี่ก็จะเป็นภาพตอนประกวด
อาหารเครื่องดื่มไม่สามารถเข้าไปในฮอลล์ได้ เชิญเลยครับมือครับท่านที่
เข้ามาในงานแล้วนะคะเราจะไปนั่งตามตำแหน่งที่ ในตารางเมื่อกี้เนาะโอเค ระนองนี่ค่ะนี่ค่ะพี่บิ๊ก นี่ค่ะ บิ๊กข้างหน้าเลย โอเค ตอนนี้กำลังนั่งรอนะคะ การแถลงข่าวเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าหลังจากที่น้องมิกหายไปครึ่งวันนะคะกลับมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
พร้อมครับพร้อม ต้องพร้อมแล้ว
เปลี่ยนลุคมาจำไม่ได้เลย รอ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 โอเค โอเค ไปพี่บิ๊กพี่บิ๊กไปผมใส่ให้ โอเคอ่ามามาอ่าต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองนะครับน้องมิกทีไอซูนซ้ำนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
พ่อแม่พี่น้องเยอะมากกองเชียร์แต่ละจังหวัดคือแบบว่าไม่ยอมกันรอบหน้าระนองต้องมาให้เยอะกว่านี้นะจ๊ะจะได้มาช่วยกันกรี๊ดวันนี้นิวสงสัยต้องแพ้เสียงกรี๊ดแน่เลยนะมาน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจัดใหม่นะ
เปิดตัวผู้เข้าประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่นที่ สิบสอง ระดับประเทศทั้ง สี่สิบ คนนะครับ
ตอนนี้เข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
กับการค้นหาไอดอลที่โดดเด่น
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอ้สี่สิบคนจ้า เออ เดี๋ยวเราต้องซูม
ศูนย์สามน้องมิกจิตติชัยแก้วทองสุขจากจังหวัดระนอง
คนเดียว
ที ไอ ศูนย์สี่น้องต้นธนวัฒน์บุญสุขจากจังหวัดพัทลุง
อ่า
ที ไอ ศูนย์ห้า
มิกมิก
ชลดาชูศรีทอง
ก็ต้องมีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราต้อง มุ่งมั่นนะครับเพราะว่า
เนื่องจากเรา มีคำขวัญว่าเรา เป็นเด็กเก่งและดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของเก่งและดีเนี่ยเราก็จะมีทั้งด้านวิชาการแล้วก็เรื่องของพฤติกรรมควบคู่ไปด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็คือจะเป็นการพูดถึงเรื่องของข้อตกลงในการที่จะ ฝึกร่วมกันของไอดอลนะคะทั้ง สี่สิบ คนทั่วประเทศนะคะ
วันนี้พังไม่เหลือตอนจบเป็นไหม นิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผมทุกๆคนเลย
ให้ฉันแรงใจกันไม่ไหว บอกฉันทีว่าฉันลองทำตัวอย่างไร ร่างกายต้องการประชิดถ้าเธอมีใจสักนิดแค่แย้มใจเธอหน่อยให้ฉันเข้าไป อยากจะเริ่มต้นจะเป็นคนไม่ค่อยกล้าอยากจะบอกว่าชอบเขาแต่ว่าหาว่าเราบ้า ภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว To Be Number One ใช่ไหมครับ เอ่อเชื่อว่าทุกคนคงรู้สึกเหมือนกันก็คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการครับผมการได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับ To Be Number One ซึ่ง
ดีสิริวัลด้วยนะครับขอบพระคุณครับ และสนับสนุนอย่างดียิ่งจากกระทรวงสาธารณสุข
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ให้ผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ทีมที่มาเชียร์แต่ละจังหวัดเนี่ยลงไปรอด้านล่างแล้วเดี๋ยวเขาจะปล่อยน้องๆ แต่ละจังหวัดเนี่ยให้ไปพบกองเชียร์ด้านล่างนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณบิ๊ก จากสสจระนอง
สวัสดีครับ
ค่ะ
ใจให้น้องมิกด้วยนะครับ
ค่ะ จะฝากอะไรถึงชาวระนองไหมคะที่แบบว่าติดตามเชียร์
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องมิกนะครับ ที ไอ ศูนย์ สาม นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าสี่ นะครับ ก็ กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับจากคนระนองนะครับ น่าจะช่วยให้น้องมิกนะครับได้เป็น To Be Number One Idol รุ่นที่ สิบสอง อีกหนึ่งปีนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องมิกด้วยนะครับ
ตลอดยิ้มตลอด <laughs> ยิ้มตลอด ต้องแบบดึง energy ออกมาให้ดูแบบ แต่ว่าดูแต่ว่าแต่ว่าตอนแสดงดีดูไม่เหนื่อยอ่าดูไม่เหนื่อยดูหน้าไม่เหนื่อยไอคนที่ยืน
ถ้าขาดเหลืออะไรมิกก็ กดระนองสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ จังหวัดระนอง <laughs> ก็ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวมิกเองแล้วเนาะว่าเดี๋ยวเรามาเชียร์อีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ ฝากเชียร์น้องด้วยนะคะ เออใช่ ที่เชียร์อยู่ตอนปีนู้นเออหล่อขึ้นเยอะเลยนะ ตอนนั้นจำได้ผมสั้นเออ
ครับ
ตัดเลย ได้คลิปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดต่อกันนะคะ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ